ครับ สวัสดีครับ ผมช่างเบียร์ร้าน IDO Mobile Services นะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ อีกหนึ่งอาการนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น iPhone XS Max นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่านะครับ ตัวเครื่องนะครับไม่สามารถสแกนใบหน้าได้นะครับ เข้ามาการตั้งค่านะครับ เขาจะแจ้งว่ากล้อง TrueDepth มีปัญหานะครับ แล้วก็ไม่สามารถเปิดใช้งาน Face ID ได้นะครับSet up Face ID นะครับ เป็นสีเทาไม่สามารถกดได้นะครับ แบบนี้ก็ต้องแก้ไขนะครับ ภายในตัวเครื่องนะครับ เกี่ยวกับกล้อง TrueDepth ก็เดี๋ยวเราไปดูกันหลังแก้ไขเสร็จนะครับ ครับก็เครื่องนี้นะครับทางร้านจัดการเรื่องระบบกล้อง TrueDepth ให้เรียบร้อยนะครับเข้าไปนะครับ ตัวเครื่องก็สามารถสแกนใบหน้าได้แล้วนะครับแถบนะครับ Set up Face ID นะครับขึ้นเป็นสีน้ำเงิน สามารถกดเข้าไปได้แล้วนะครับแล้วก็ Get Start ดูนะครับ เนี่ยนะครับ สามารถหมุนได้แล้วนะครับ ก็เนี่ยครับสแกน complete แล้วนะครับ ถ้าลูกค้านะครับมีอาการลักษณะประมาณที่ผมแจ้งนะครับสแกนใบหน้าไม่ได้ Face ID ไม่ได้สนใจนะครับ อยากซ่อมกับทางร้านติดต่อได้เลยนะครับ ร้าน IDO Mobile Service นะครับยังไงนะครับ ถ้าลูกค้าชอบนะครับ กดถูกใจถ้าใช่กดติดตาม